بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พบกัน อีกครั้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่ารอมฎอน พี่น้องครับ ในเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่มีความบารอกะห์หรือความจำเริญ เราจะได้ยินกันอยู่เสมอว่า รอมฎอนมุบารอก หรือว่าชะฮรุลมุบารอก เป็นเดือนที่มีความจำเริญแล้วก็เป็นคำที่เราจะพูดในเชิงของการ อวยพรกันเวลาเราทักทายกัน ให้กับคนในเฟซคนในกลุ่มที่เราใช้โซเชียลกันก็จะใช้คำว่ารอมฎอนมุบารอกกันอยู่เสมอ คำว่ามุบารอกก็คือความจำเริญหรือว่าความบารอกะห์ที่จะเกิดขึ้นในรอมฎอนอย่างมากมาย เมื่อเราทราบว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มี ความจำเริญหรือว่าเรียกว่าเดือนมหาจำเริญก็ได้นะครับว่า บารอกะห์ต่างๆที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เนี่ย เป็นบารอกะห์ที่มากมายกว่าความเป็นช่วงเวลาของปกติ เมื่อเรารู้ว่ามีสิ่งที่เป็นความเป็นพิเศษอยู่ในเดือนนี้ หน้าที่ของเราคือการขนขวายหรือการ แสวงหาความเป็นบารอกะห์ในเดือนนี้ บารอกะห์อะไรบ้างนะครับที่เราจะได้จากเดือนรอมฎอนนี้ เช่น บารอกะห์ในอามัลซอลิฮะห์ของเรา ที่มาจากการถือศีลอดในขณะที่เรากำลังถือศีลอดซึ่งเป็นฟัรดูเป็นวาญิบสำหรับเรานั้น ในช่วงเวลาที่เราอยู่ในการทำอิบาดะห์นี่ชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่ต้อง รักษาความเป็นบารอกะห์ ของเดือนนี้เอาไว้ในขณะที่เรากำลังถือศีลอด เราก็จะ ทำแต่สิ่งที่เป็นความจำเริญทำแต่สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับอามัลอิบาดะห์ที่จะได้รับการตอบรับจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บารอกะห์หนึ่งที่ควรจะมีเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือบารอกะตุลกุรอาน บารอกะติลาวะติลกุรอาน วะตะดับบุร วะอามัล บารอกะห์ที่มาจากการอ่านอัลกุรอาน การพินิจพิเคราะห์สิ่งที่อยู่ในความหมายของอัลกุรอาน เป็นบารอกะห์ที่คู่ควรอย่างยิ่งแก่การแสวงหาในช่วงของรอมฎอนนะครับ เพราะว่าการที่เราได้สร้างบารอกะห์ ให้เกิดขึ้นกับตัวเราซึ่งพระองค์เป็นผู้ประทานความบารอกะห์ให้กับเรานี้ มันจะเป็นเหตุเป็นสื่อที่จะนำพาไปสู่การ ต่ออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เราเป็นผู้ที่ยืนหยัดยึดมั่นในการอิสติกอมะห์ กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆเวลาหลังจากรอมฎอนไป อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานนะครับซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ มีความจำเริญเป็นเดือนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอัลกุรอานลงมา และในอัลกุรอานนั้นเป็นสิ่ง บ่งบอกถึงความชัดเจน บ่งบอกถึงทางนำและก็แนวทางแห่งการแยกแยะในความผิดความถูกนะครับให้เกิดขึ้นกับผู้ที่เรียนรู้และศึกษาและอ่านมัน อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอาน เดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือน ที่อัลกุรอานได้ถูกประทานลงมา ฮุดัลลินนาส อัลกุรอานนั้นเป็นทางนำแก่มวลมนุษยชาติเมื่อเราทราบดีว่าอัลกุรอาน เป็นทางนำเนี่ยเราก็จะต้องอ่านมันแล้วก็ศึกษามันเรียกว่าติลาวะห์วะตะดับบุร ทั้งอ่านทั้งพินิจพิเคราะห์ถึงความหมายก็จะเกิดความศรัทธานำไปสู่การปฏิบัติทำให้เรานั้นมีวิถีชีวิตในการอยู่กับอัลกุรอานด้วยการอ่านด้วยการปฏิบัติ ก็จะเกิดทางนำแก่ตัวเรา วะบัยยินาติมมินัลฮุดา เป็นการแจกแจงทางนำต่างๆแก่เราซึ่งอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน วัลฟุรกอนและเป็นข้อจำแนก ว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยสิ่งไหนเป็นสิ่งที่พระองค์นั้นทรงโกรธกริ้ว เพราะนั้นคำว่า อัลฟุรกอนนี้เมื่อใครได้ศึกษาอัลกุรอานแล้วก็จะประจักษ์แก่ตัวเขาเองว่า เขาอยู่ในทางนำที่พระองค์นั้นทรงต้องการหรือไม่ เขาสามารถที่จะแยกแยะตัวเองออกจากสิ่งที่เป็นความโกรธกริ้วของพระองค์หรือเปล่า โดยการศึกษาอัลกุรอานจนกระทั่งเกิดความรู้ความเข้าใจเกิดเป็นบารอกะห์แก่ตัวเรา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เดือนนี้เวลานี้เนี่ยครับ บารอกะห์แห่งรอมฎอนนั้นควรที่จะขนขวายในสิ่งที่เป็นอามัลเสริมเช่นการอ่านอัลกุรอานการซิกรุลลอฮ์ ให้มากๆในช่วงเดือนนี้ เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเป็นผู้ที่อยู่ใกล้กับเบา อยู่เสมอ และการตอบรับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จะมีให้แก่เรามากในช่วงของรอมฎอน เราจะพบว่า อัลลอฮ์ได้บอกกล่าวแก่เราสำหรับเบาผู้ที่ได้มีการ แสวงหาความพอพระทัยจากพระองค์หวังที่จะพึ่งพระองค์ หวังที่จะขอต่อพระองค์นั้นพระองค์ยืนยันว่าพระองค์นั้นทรงอยู่ใกล้กับเรา ในซูเราะห์บะเกาะเราะห์เช่นเดียวกันนะครับอายะห์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการถือศีลอด ถัดมาก็เป็นอายะห์แห่งการยืนยันว่าพระองค์นั้นอยู่ใกล้ชิดบ่าวที่ เพียรแสวงหาขอความพึ่งพาต่อพระองค์ พระองค์ได้บอกว่าวะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนี เมื่อบ่าวของข้านั้น ได้ขอต่อข้า ฟะอินนีกอรีบุน แท้จริงข้านั้นเป็นผู้ที่อยู่ใกล้บ่าวของข้าผู้นั้น อุญีบุดะอวะตัดดาอี และข้าจะตอบรับ การขอของบ่าวของข้าอิซาดะอานเมื่อเขาได้ขอต่อข้า อันนี้เป็นการยืนยัน จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่า เมื่อบ่าว เป็นผู้ที่มีความถวิลหาที่จะพึ่งพาพระองค์แล้วก็ยกมือขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์บอกว่าพระองค์นั้นทรงอยู่ใกล้เสมอกับบ่าวที่ต้องการพึ่งพระองค์ ทุกครั้งทุกเวลาที่เราขอความพึ่งพาพระองค์ก็บอกว่าจะตอบรับ การขอจากบ่าว ฟัลยัสตะญีบูลีวัลยุมินูบีละอัลละฮุม ยรชูดูนนะครับตรงนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าการที่เราขอต่อพระองค์นั้น พระองค์ก็จะเป็นผู้ตอบรับ แล้วก็จง ศรัทธานะครับต่อพระองค์ที่พระองค์สั่ง ต้องขอด้วยความศรัทธาและมีความหวังว่าจะได้รับการตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะนั้นเวลาแห่งการนัดหมายที่เรียกว่าเมาอูดบิลอิญาบะห์ เวลาแห่งการนัดหมายเพื่อที่จะตอบรับเนี่ย เวลาที่คุณค่าที่สุดนั้นก็คือช่วงของรอมฎอนนี่เอง เราทุกคนทราบดีว่าเรานั้นจะได้รับการตอบรับจากอัลลอฮ์ทุกเวลาแต่เวลาที่ พระองค์จะนัดหมายให้มีคุณค่าที่สุดสำหรับบ่าวที่จะขอนั้นก็ให้เพียรพยายามขอต่อพระองค์ในช่วงของรอมฎอนโดยเฉพาะ ในยามค่ำคืนของรอมฎอน ยืนยันในความหมายดังกล่าวนี่คือในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีได้กล่าวว่าอินนัลิลลาฮิอุตกออะ สำหรับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น พระองค์จะมีการปลดปล่อย บ่าวของพระองค์ให้พ้นจากความผิดหรือการอภัยโทษ ให้กับ บ่าวของพระองค์ ฟีกุลลิเยามินวะไลละติน ในทุกๆวันในทุกๆคืน ลิกุลลิอับดินมินฮุมดะอวะตุมมุสตะญาบะตุน แก่บ่าวทุกๆคนซึ่ง การขอ ของบ่าว จะเป็นการขอที่ได้รับการตอบรับจากพระองค์ ดังนั้นในค่ำคืนของรอมฎอน ในช่วงวันเวลาที่มีความสำคัญเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะในช่วง10คืนสุดท้าย เมื่อเรายกมือขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการปลดปล่อย จากการ อภัยโทษ ความผิดต่างๆที่เราได้กระทำไว้มนุษย์ทุกคนที่มีความผิดเมื่อสำนึกผิดและขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาก็จะได้รับการปลดปล่อย โดยเฉพาะในวันเวลาของค่ำคืนในรอมฎอนนั้นทุกค่ำคืนของรอมฎอนทุกๆวันของรอมฎอนดังนั้นการขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงเป็นสิ่งที่ควรที่จะกระทำอย่างมากในช่วงเดือนนี้เรียกว่าเป็นชะฮรุตเตาบะห์ เดือนแห่งการเตาบะห์กลับเนื้อกลับตัวเป็นชะฮรุซอบรเดือนแห่งการอดทนนะครับ มุ่งมั่นที่จะอยู่กับการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นเดือนแห่งการอะไรครับอินติซอรอัลอิญาบะห์มินัดดุอา แห่งการรอคอยการตอบรับในดุอาต่างๆที่เราได้ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ อามันหนึ่งสำหรับคนที่ถือศีลอดที่จะต้องให้ความสำคัญ เป็นประการแรกๆก็คือการทานอาหารสะฮุร เราเนี่ยอดมาทั้งวันแล้วเราก็ละศีลอดตามเวลาที่ได้ถูกกำหนด โดยการเริ่มต้นของการรับประทานอาหารที่เป็นสุนนะห์เช่นการกินอินทผลัมที่เป็นรุตบถ้าหากว่าไม่มีก็กินอินทผลัมที่เป็นตะมัดอินทผลัมแห้ง ถ้าไม่มีอะไรก็น้ำอย่างเดียวก็ถือว่าเป็นสุนนะห์ของท่านนบีแล้ว และการรับประทานอาหารโซโฮรนี้ถือว่าเป็น เรื่องราวที่ท่านนบีได้พูดไว้ในหะดีษหลายบทว่ามันเป็น เวลาแห่งการรับประทานอาหารที่มีคุณค่าเป็นอย่างมาก ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดได้บอกกล่าวแก่อุมมะห์ของท่านให้เห็นคุณค่าของการทานอาหารโซโฮรนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัสซะฮูรุ อักลุฮูบะเราะกะตุน การรับประทานอาหารโซโฮรนั้น เป็นอาหารที่มีความบารอกะห์มีความจำเริญ ฟะลาตะดะอูฮุ พวกท่านทั้งหลายอย่าได้ละเลยการรับประทานอาหารโซโฮรเป็นอันขาด วะลาอัน ยะจเราะอะฮะดุกุมจุรอะตันมินมาอิน ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เพียงการดื่มน้ำนะครับเข้าไปสักอึกหนึ่งในช่วงเวลาของ ทานอาหารโซโฮรเราไม่มีอาหารอื่นเลย อินทผลัมก็ไม่มีนะครับ เรียกว่าข้าวปลาอาหารที่เราคิดว่าเราเคยเตรียมเอาไว้ในวันนั้นมันเกิดไม่มีเนี่ยแต่เราอยู่ในเวลาซะโฮรท่านนบีบอกว่าความสำคัญของการทานอาหารซะโฮรเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีอะไรกินแค่การดื่มน้ำสักหนึ่งแก้วก็ถือว่าเป็นบารอกะห์ในเวลาซะโฮรนั้นแล้ว ฟะอินนัลลอฮะอัซซะวะญัลละวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลัลมุตะซะฮิรีน พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเกียรติผู้ทรงสูงส่งและบรรดามวลมาลาอิกะห์ของพระองค์นั้น ต่างเฝ้า นะครับ ขอพร ให้พรแก่บรรดาผู้ที่ทานอาหารโซฮร บางครั้งอาจจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นการลำบากเหลือเกินที่จะต้องลุกขึ้นมาในยามดึกโดยเฉพาะกำลังนอนอร่อยอร่อยมีความ ล้ำลึกกับการนอนแต่ว่าเราปลุกนาฬิกาขึ้นมาประมาณ ตี 3:30 ตี 4เวลากำลังนอนเต็มที่เนี่ยแต่ว่า ภารกิจที่สำคัญของเรานั้นถูกกำหนดขึ้นในช่วงที่เรากำลังหลับไหล มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่อึดอัดลำบากต้องอดทนขนาดมากหนักขนาดหนักเลยเนี่ย แต่ว่าเมื่อมองถึงหลักการหรือว่าคำสอนของท่านนบีแล้ว การลุกขึ้นมาทานอาหารโซฮดนั้น เราจะได้คุณค่า อย่างมากมายสมดังที่หะดีษได้บอกที่ อัลลอฮ์และมาลาอิกะฮ์ต่างศอลาวาตให้กับเราที่ลุกขึ้นมาทานอาหารโซฮดซึ่งแม้ว่าอาหารนั้นจะเป็นอาหารแค่เพียงเล็กๆน้อยๆก็ตามเช่นกินอินทผลัม จำนวนขี้1เม็ด3เม็ด5เม็ด ซึ่งมีหะดีษนะครับซึ่งเป็นสายรายงานที่ลาบะสคือใช้ได้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการ รับประทานอาหารโซฮดท่านนบีบอกว่าเนียมาซุฮูริลมุมิน อาหารโซฮดที่ดีที่สุดสำหรับมุมินนั้นก็คืออัตตะมัร อัตตะมัรก็คืออินทผลัมแห้ง เราอาจจะเน้นที่จะกินอาหารหนักๆมากมายแต่ว่า บารอกะห์แห่งอาหารในช่วงเวลาโซฮดนั้น เราไม่ควรละเลยเรื่องของการนำอินทผลัมมากิน จำนวน1เม็ด3เม็ด5เม็ดหรือบางคนนะครับจะใช้หลักของหะดีษนี้โดยการไม่กินอาหารอะไรที่มากมายเกินไปนัก เช่น เตรียมนมไว้1แก้วเตรียมอินทผลัมไว้จำนวนขี้1357ที่ว่าน่าจะเป็นปริมาณที่พอที่จะสร้างความอิ่มให้กับท้อง ไม่มากเกินไป แล้วก็ ทานอินทผลัมเสร็จก็ดื่มนมหรือไม่ทำแบบมีนมก็ดื่มน้ำไป แค่อินทผลัมจำนวนที่ตะเตรียมเอาไว้เนี่ยนะครับ มันจะให้คุณค่าทางพลังงานแก่เราในขณะที่เราถือศีลอดตลอดทั้งวันท่านพี่น้องลองพิสูจน์ดูนะฮะบางทีเรากินอาหารหนักเต็มที่ในช่วงซะฮด จนกระทั่ง อิ่มเกินไปเนี่ยเสร็จแล้วเราก็บอกว่าเราจะต้องอดอีกทั้งวันเป็นเวลาหลายชั่วโมง ก็เลยอัดเข้าไปเต็มที่เลยปรากฏว่าในช่วงกลางวันกลับเป็นช่วงที่รู้สึกว่าอึดอัดไม่มีความ เรียกว่าไม่คล่องตัวเลยเพราะว่ากินอาหารไปเยอะทำให้ กรดต่างๆของแก๊สที่อยู่ในท้องของเรานี่มันก็ระบายออกในสภาพที่ไม่ค่อยจะ รื่นอกรื่นใจนักนะครับกลายเป็นความทุกข์ความลำบากก็มีแต่ถ้าเรากินพอดิบพอดีหรือว่าจะกินอย่างที่ท่านนบีได้บอกว่าเนี่ยมัสซะฮูดมุมินอาหารซะฮูดที่ดีที่สุดสำหรับมุมินนั่นก็คืออะไรอัตตะมัรกินแค่เพียงอินทผลัมจำนวนหนึ่งแล้วก็ทานนมหรือว่า ดื่มน้ำไป แค่นี้ จะทำให้เรารู้สึกว่าการบวชของเราเป็นการบวชที่ มีพลัง เสริมสร้างสุขภาพทำให้ท้องเราเนี่ยมัน เรียกว่าไม่ปั่นป่วนนะครับพี่น้องลองสัมผัสดูลองพิสูจน์ดูว่า กินอาหารซะฮดแบบง่ายๆตามที่ท่านนบีได้บอกมันจะมีความรู้สึกเช่นใดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องทดลองกันนะครับตามที่ท่านนบีได้บอก ในขณะที่เราถือศีลอดนั้น เราจะพบว่าปากของเราเนี่ยมีกลิ่นออกมาอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติที่วงการแพทย์ให้การยืนยันว่ากลิ่นที่ออกมาทั้งๆที่เราก็แปรงฟันแล้วนะ มันเป็น เรียกว่ากลิ่นของอาหารที่มันหมักหมมอยู่ในท้องที่ไม่ได้มีการขับเคลื่อนเราไม่ได้ดื่มน้ำเราไม่ได้ทานอาหารเข้าไปเนี่ยกระเพาะของเรามันก็นิ่ง ทำให้เกิดการอะไร หมักหมมเกิดเป็น กลิ่น ออกมาจากปาก แต่ตรงนี้มันเป็นกลิ่นที่เราเองรู้สึกรำคาญเอ๊ะทำไมมันจะต้องมีกลิ่นแปรงฟันแล้วก็ยังมีกลิ่นตามมาแต่ความจริงแล้วกลิ่นที่ว่านี้เป็นกลิ่นที่ ยืนยันถึงความ งดงามของมันในวันกิยามะห์ หอมยิ่งกว่ากลิ่นของมิสกลิ่นของชะมดเชียงในวันกิยามะห์ทั้งๆที่เราหลบเลี่ยงไม่ได้ว่ามันต้องมีกลิ่นแต่ยอมรับว่ากลิ่นของคนที่ถือศีลอดที่ออกมาจากปากนั้นเป็นกลิ่นที่จะมีความบารักัตมีผลตอบแทน มีความหอมที่สุดเหมือนกับกลิ่นของชะมดเชียงในวันกิยามะห์ ทีนี้ถามว่าเมื่อมีกลิ่นแล้ว เราจะปล่อยให้มันส่งกลิ่นแบบ ไม่มีการคอยควบคุมเลยหรือเปล่าโดยหลักเลยนะครับสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สอนให้เราดูแลช่องปากของเราเหมือนกันถึงแม้ว่ามีกลิ่นท่านนบีก็ยังใช้ ให้เรานั้นแปรงฟันไอการแปรงฟันเนี่ย ในเดือนรอมฎอนก็ถือว่าเป็นการทำสุนนะห์เช่นกันนะครับ แต่ท่านนบีจะสั่งเอาไว้ว่าการแปรงฟันในขณะถือศีลอดนั้นอย่าได้ บ้วนปากหรือว่ากลั้วปากลักษณะแบบแหงน เพราะเกรงว่าเดี๋ยวน้ำเนี่ยมันจะหลุดเลยเข้าไปถึงกระเดือกและลงไปในกระเพาะก็ให้พยายามก้มหน้า บ้วนปากแล้วก็ใช้ซีวากเนี่ยถูได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ เพราะว่าการ ใช้ซีวาก เป็นไม้ชนิดหนึ่งนะครับเป็นไม้อารอกเป็นไม้ที่เราทราบกันดีว่าใช้ถูฟันในขณะที่เราถือศีลอดหรือไม่ถือศีลอดก็ถือว่าการกระทำดังกล่าวนั้นสร้างความพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอย่างยิ่ง มีหะดีษยืนยันนะครับว่าอัสซิวากุมะตะฮาเราะตุลลิลฟะมี การแปรงฟันด้วยกับซิวากนั้นมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสะอาดแก่ช่องปากของเรา มารฎอตุลลิร็อบบิสร้างความพอพระทัยแก่พระผู้เป็นเจ้า รอวาฮุลบุคอรีอันนี้ยืนยันได้เลยว่าการ แปรงฟันในขณะที่เราถือศีลอดหรือไม่ถือศีลอดก็ตามเราจะได้อานิสงส์ของการทำให้ปากสะอาด แล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็พอใจใน พฤติกรรมของเราในการที่เรานั้นใช้ซิวากหรือว่าการรักษาช่องปาก บางคนอาจจะไม่ได้ใช้ซิวากแต่ว่าใช้แปรงทั่วไปก็ถือว่าได้นะครับได้ตามเป้าหมายว่าเรานั้นทำความสะอาดช่องปากของเรา ใช้แปรงสีฟันใช้ยาสีฟันถือว่าได้หมดแต่ว่าซีวากนี้เป็นกรณีพิเศษซึ่งสุนนะของท่านนบีได้ยืนยันในการพูดกล่าวเกี่ยวกับการใช้ซีวากโดยเฉพาะ ส่วนเรื่องการแปรงฟันนะครับเป็นมุสตะฮับเป็นงานส่งเสริมสำหรับคนทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในเวลาของการถือศีลอดหรือว่าไม่ได้ถือศีลอด ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้นะครับเป็นหะดีษที่ท่านอิหม่ามบุคอรีได้บันทึก เล่าลาอันอาชุกกะอะลาอุมมะตี หากว่าฉันไม่เกรงว่าจะเกิดความยากลำบากแก่อุมมะห์ของฉัน และอามัรตุฮุมบิสซิวาก ฉันจะใช้ให้อุมมะห์ของฉันนั้นแปรงฟันอินดะกุลลิวูดูอินทุกๆครั้งที่มีการอาบน้ำละหมาด การที่ท่านนบีได้พูดเช่นนี้นะครับมันเป็นสิ่งบ่งบอกถึงการเน้นย้ำว่าการแปรงฟันนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เราอาบน้ำละหมาดนบีถึงขนาดพูดว่าถ้าหากว่าไม่เกรงว่ามันจะเป็นภาระเป็นความลำบากแก่อุมมะห์ของท่านแล้วก็ ไอการแปรงฟันเนี่ยจะต้องถูกใช้ให้เป็นวาญิบแล้ว ตอนไหนครับตอนอาบน้ำละหมาด ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าท่านนบีเน้นขนาดนี้เนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะได้ปล่อยโอกาสกับการที่ไม่ดูแลช่องปากของเรา คนที่อยู่เคียงข้างของเราเขาได้กินปากถ้าหากว่ามันถูกบ้วนมั่งถูกใช้ซิวาก ถูมั่งแล้วก็บ้วนเอา สิ่งที่เป็น กลิ่นนะครับที่มาจากน้ำลายของเราเนี่ยออกไปบ้างมันก็จะทำให้เบาบางในเรื่องของกลิ่นปาก แล้วก็ได้ความพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ข้อคิดในรอมฎอนและคุณค่าของรอมฎอนของเราก็ ขอจบไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์